ทาดา สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมาดามสกุณาใน Thai Overseas Channel ค่ะ วันนี้กลับมาช่วง Unboxing ค่ะ มาดูกันว่าเราได้อะไรมาจากสนามบินที่ปารีสเพลงเดี๋ยววันนี้เราจะ Unboxing แล้วเราจะดูว่ารีวิวไปด้วยว่ามันจะใช้อะไรได้อะไรยังไงเนาะ อันนี้บอกก่อนเลยว่าการซื้อของมาดามเนี่ยคือซื้อใช้งานแบบลุยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจบางคนอาจจะไม่ชอบสไตล์นี้ แต่ว่าคือแล้วแต่คนเลยแต่มาดามชอบ นี่ไมค์ฉันดังติดไหมเอ้ยติดติดติด <laughs> ฉันก็เป็นกังวลหลังๆนี่คือกลัวเหมือนกันนะ เพราะว่าทำไปเอาภาพไม่ได้มั่งอะไรนะ ไมค์ไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มั่วดีเหมือนกันนะ <laughs> นี่ขนาดทำมาเป็นเกือบ2 ปีแล้วเนาะปีกว่าแล้ว คนดูไม่เยอะหรอกของมาดามอะเพราะว่า มาดามก็ทำไปเรื่อย <laughs> เรื่อยเปื่อยนะคะ ใครดูก็ดูไม่ดูก็ไม่เป็นไรช่างเถอะอะไรอย่างเงี้ยวันนึงก็คงจะมีคนดูเยอะขึ้นแหละ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครสงสารมาดามก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe ให้มาดามด้วยนะ <laughs> วิดีโอของมาดามก็ทำไปแบบว่า บางครั้งไม่ค่อยมีคอนเทนต์ ฉันถ่ายอะไรได้สถานการณ์ไหนฉันก็ทำจับมาทำวิดีโอหมด <laughs> นะคะอ่ะเอาเป็นว่าอะไรที่เราได้มาจาก airport ทาดานี่เลยเห็นในนู้นไปแล้วเนาะในวิดีโอที่แล้วที่เล่าเรื่อง transportation ก็ได้ของกุชชี่มาทุกคน แต่ว่าซื้อที่ airport เนาะอันนี้ไม่ได้กล่องมานะคะ หรือเพราะเราไม่ได้ขอเขาก็ไม่รู้เนาะก็เลยได้มาแต่ถุงกระดาษแล้วก็ถุงผ้าเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะ แล้วมาดูกันว่าเราได้รุ่นอะไร ก่อนที่จะเปิดให้ดู <laughs> ขอเล่านิดนึง <laughs> นี่แหละสไตล์ของมาดามมีเรื่องให้เล่าตลอดเลย เพราะว่ามันน่าเล่าไง คือตอนที่มาดามไปที่ airport อะค่ะ เราเดินหลาย shop มากเลยไป ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปหาอะไรนะ เป็นเพราะคุณชายนั่นแหละ <laughs> ความผิดพลาดของนาง นางก็พาดิฉันไปโชว์ว่านี่นะมันมีแบรนด์นั้นแบรนด์นี้แบรนด์นู้นเยอะเลยที่ airport นู้นนี่นั่น นางผิดพลาดมาก นางพลาดมากงานนี้ อย่าลืมจำไว้นะผู้ชายทุกคนอย่าพาผู้หญิงไปดูแบรนด์เนม เพราะว่ามันจะอดใจไม่ได้ ทีนี้พออดใจไม่ได้ ก็ต้องซื้อ พอต้องซื้อใครเป็นคนจ่ายล่ะ <laughs> นะ คุณสาก็ต้องเป็นคนจ่าย <laughs> ในส่วนของมาดามนะ บางคนอาจจะจ่ายเอง แต่คือนั่นแหละประมาณว่าถ้าไป ที่แบรนด์เนมอ่ะมันไม่ค่อยจะอดใจได้หรอก น้อยคนที่จะแบบว่าไม่เอาหรอกอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าคนที่ไม่ชอบอ่ะเขาก็จะไม่ไปเดินเลย แต่ถ้าคนที่ชอบอ่ะแน่นอนเขาก็ต้องไปเดิน พอไปเดินเนี่ยมันก็อดใจไม่ได้นะคะอ้าวคุณชายก็พาไปเดินเรื่อย นางก็บอกโอ้ยนู่นอันนู้นก็ยังมีนะ อันนี้มีนะ <laughs> Bottega เอย Louis Vuitton เอยกุชชี่เอย Hermès นางก็พาเข้าไปค่ะ แต่เขาไม่มีของ <laughs> ไม่มีอะไรให้เลยค่ะ แล้วก็ ส่วนถ้าเป็นพวก accessory พวกของเล็กของน้อยอ่ะมีนะคะ แต่ว่ามาดามไม่ค่อยเปย์ accessory กับของแพงๆ ก็นะ อ้าว พูดมากแล้วเนี่ย <laughs> วิดีโอยาวอีกแล้ว เอามาเปิดกันเลย มาเปิดกันเลยค่ะ อ่ะ นี่ ทาดา <laughs> ทาดาค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกุชชี่ที่มาดามได้มาจากที่สนามบินค่ะ จากดิวตี้ฟรีเนาะ มาเปิดข้างในกันเลยดีกว่าเนาะ ทาดา นี่ <laughs> นี่เลยค่ะ น้องใบใหม่ของมาดาม น่ารักไหม <laughs> เขาก็จะดูอ้วนๆ อ้วนๆนะคะ อ้วนๆแบบนี้ เห็นไหม คือบางคนอาจจะไม่ชอบแน่นอนแหละทุกสิ่งอย่างไม่มีใครชอบเหมือนกันทั้งโลกนี้ก็เป็นเรื่อง <laughs> นะคะ ก็อันนี้คือเป็น ที่มาดามชอบนะเดี๋ยวเปิดข้อมูลให้ดูก่อนเนาะ นี่คือแบบดีใจ <laughs> รุ่นนี้นะคะเขาเรียกว่า Multi Function Bag with Interlock GG นะคะ ก็คือ Multi Function Bag เพราะที่เขาเรียก Multi Function Bag อะคิดว่านะ เพราะว่ามันสามารถใช้ได้หลายแนวมากทุกคน มันสามารถ ถือแบบนี้ก็ได้นุกนิกนุกนิกนะคะ <laughs> แล้วก็มีสายสะพายให้ด้วย เดี๋ยวเปิดมันอยู่ข้างใน มีสายสะพายให้ด้วยนะคะ และนอกจากนั้นเนี่ยมันมีตรงนี้ทุกคน นี่ฉันใส่นิ้วไปดู เห็นไหมคะ ก็คือคุณสามารถใส่กับเข็มขัดได้ด้วย สอดเข้าไปในเข็มขัด แต่ว่าถ้าผู้ชายอาจจะได้ อันนี้ใช้ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ แล้วก็เนี่ยถ้าใส่เข็มขัดไปได้ สำหรับผู้ชายอาจจะโอเค แต่สำหรับผู้หญิงถ้าใส่กับเข็มขัดมันอาจจะดูใหญ่เกินไปนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ลอง <laughs> นะคะ ก็นี่แหละ แล้วจะให้ดูความพิเศษของกระเป๋าใบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดามขึ้นรายละเอียดให้ว่าเขามีอะไรบ้างเนาะตรงนี้เลยอันนี้ค่ะ คือที่มาดามชอบเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยเขาก็ใหญ่พอสมควร <laughs> ก็มีข้างหน้านะคะเอาเปิดให้ดูข้างหน้ามีซิปข้างหน้าอันนี้เบาแล้ววันแรกที่มาดามเปิดคือแข็งมาก เพราะมันใหม่เนาะข้างหน้าก็มี pocket ข้างหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ booklet ของเขานั่นแหละก็มาตามนี้นะคะ อันนี้คือใส่ที่มาดามใส่เนาะใส่พวก AirPods ลิปสติกแล้วก็อะไรอะ hand cream เอยอะไรเอยข้างหน้านี้ใส่ได้เดี๋ยวมาดามจะใส่ให้ดูนะคะ อย่างที่บอกว่าเอาไปใช้แล้ว <laughs> แล้วก็นี่มีอีก2 pocket ทุกคนดู นี่แล้วแต่จริงๆอ่ะพอว่าใช้ไปเนาะคือเห็นไหมคะมันจะเป็นซิปแบบนี้นะ เปิดมาแบบนี้เลยเปิดได้สุดแล้วก็แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งก็ถามว่า ถ้าเลือกได้เนาะถ้าถามว่าอยากให้เขาแก้อะไรเอาอันนี้ออกก่อน <laughs> อุตส่าห์ใส่กลับไปเห็นไหม <laughs> ถ้าอยากให้เขาแก้อะไรก็คือ ใช้เป็นรูดออกแบบสองทางแบบนี้คือเหมือนเอาบ้าค่ะ มันจะได้รูดง่ายเราจับแล้วก็ซุบลงแบบนี้ได้เลย แต่อันเนี้ยคือมันต้องรูดไปแบบนี้ทั้งสองเลย ถ้าเปลี่ยนเป็นซิปแบบนั้นน่าจะดี <laughs> นะคะ แล้วดูใหญ่มากนะคะ ใหญ่มากข้างในนะคะ นี่คือช่องที่2 แล้วช่องที่3 นี่เห็นไหมเวลารูดเรารูดแบบนี้ โอ้ยวันแรกที่เปิดแข็งมาก <laughs> ตอนนี้เริ่มซอฟต์แล้ว และนี่ค่ะก็มี สายคล้องเนาะ เอาวางไว้ก่อนสายคล้องนะคะ แล้วก็ดูทุกคนนี่คืออีกหนึ่งช่อง นะคะ เอาออก ซึ่งคือใหญ่มากนะคะ ก็เลยแบบว่าชอบเลย พอเห็นถึงคือแบบว่า คือที่ผ่านมามาดามไม่เคยเห็นรุ่นนี้เนาะ เพิ่งเคยเห็นเขามีสีชมพูด้วยนะคะ เขามีสีชมพูออกใหม่ของปีนี้แหละ ปี 2023 แต่ว่าสีชมพูมาดามไม่ชอบ แต่ว่าสีเนี้ยมีความรู้สึกว่ามันเข้าได้กับทุกชุด มันใส่ได้กับลุยๆทุกชุด แล้วเราไม่ต้องระวัง เพราะว่าที่ไม่ต้องระวัง คือจะบอก detail ให้ว่าตัวเนี้ยมันเป็น canvas นะคะ เป็น canvas เขาเรียกเป็นGG Supreme Canvas นั่นแหละ แล้วก็เป็น leather เป็น brown leather trim นะคะ ตรงนี้เป็นหนัง เป็นหนังนะคะ สีน้ำตาล แล้วก็ hardware ก็จะเป็นพวก gold hardware นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเนี่ยมันจะมี สองช่องตรงนี้ แล้วก็1ช่องข้างหน้านะคะ ความใหญ่ความกว้างของอันเนี้ย กว้าง 15 เขาบอกว่าความกว้างเนี่ย 15 ความสูง 19 เซนนะคะ เซนติเมตร แล้วก็ความลึกตรงนี้คือ 8 นะคะ เอาให้ดูแบบนี้ เนี่ยประมาณเนี้ยทุกคน ประมาณเนี้ย 1 คืบข้อมือ 1 คืบข้อมือพอดีนะคะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็เบามากด้วยนะคะ กระเป๋าของ Gucci ใบนี้ Made in Italy นะคะ เอ้า มาที่สำคัญคือ <laughs> เนื่องจากว่าเราซื้อที่ Airport เนาะ ราคาที่ UK ในเว็บไซต์นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,410 ปอนด์นะคะ แต่ว่าซื้อที่ยุโรป ซื้อที่ France Airport เนาะ Duty Free ราคาอยู่ที่ 1,400 ยูโรนะคะ คิดเป็นเงินปอนด์ รวมค่า credit card ที่เขาชาร์จ เราจ่าย credit card มันจะมีค่า surcharge นะคะ รวมเบ็ดเสร็จก็คิดเป็นเงินปอนด์คือ 1,200 ก็จะถูกกว่า 200 กับ 10 ปอนด์นะคะ ระหว่าง UK กับที่ AirPods นะคะ นี่คือราคาที่ต่างกัน อ้าว ทีนี้เดี๋ยวมาใส่สายให้ดูค่ะ ว่า ใส่แล้วมันจะน่ารักขนาดไหน เอาเป็นว่า มีถ่ายรูปเอาไว้ที่คล้องให้ดูอ่ะดูจากรูปช่วงที่มาดามเปิด อันนี้แล้วก็ดูรูปไปนะคะ <laughs> ว่าคล้องได้แบบไหนบ้างอะไรอย่างนี้ นี่ค่ะสายเขาก็ใส่กับถุงผ้ามานะ เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนมันเป็นถุงพลาสติกเนาะเป็นพลาสติกที่ห่อสายมา แต่เดี๋ยวนี้เขาทำเป็นถุงผ้าเหมือนกันค่ะ ก็เอาออกมาได้เลย แล้วก็สายเนี่ยคือเนี่ยค่ะมันปรับได้สายค่อนข้างยาวมาก มาดามปรับจนเหลือนี่เลย อยู่เหลือแค่จุดเดียวปรับมานี่เลยสุดๆเลยเหลือเยอะมาก หลังจากที่เอาไปใช้งานแล้วนะคะ จะเห็นว่าข้อเสียของอันเนี้ยคือไม่ใช่ข้อเสียหรอก คือถ้าให้ดีกว่านี้ให้ดีกว่านี้ต้องมีอันนี้อีกสักอันหนึ่งเนี่ย มันจะได้เอามาไม่งั้นบางครั้งเนี่ยมันอยู่แบบเนี้ย <laughs> มันเด้งอยู่นึกออกไหมคะ ถ้ามีอีกอันนึงอย่างน้อยเราลูดลงมาตรงนี้ให้มันแบบว่าได้คือสำหรับคนที่ปรับสายยาวอ่ะมันก็จะปุกปิกปุกปิกอยู่แบบเนี้ย <laughs> นะคะอ้าวแล้วก็ล็อกเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ใส่ยากนิดนึง <laughs> ใส่ยากนิดนึงค่ะทุกคนเนี่ยมันจะสีชมพูอ่ะมันจะเป็นล็อกที่เกี่ยวง่าย สีชมพูอ่ะแต่สีนี้มันจะเป็นล็อกแบบนี้ใส่ยากมาก <laughs> เดี๋ยวใส่ให้ดู โอเค ง่ายขึ้นละ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้อู้ปิดจักรู <laughs> ปิดจักแล <laughs> หน้าตาจะออกมาประมาณนี้นะคะ ตามที่เห็นในรูปเลย ซึ่งมันน่ารักค่ะทุกคนใส่แล้วมันเก๋เท่แล้วก็เหมาะกับมาดามนะ มาดามว่า คืออันเนี้ยใช้ได้ everyday look ได้เลย เดี๋ยวจะลองยืนให้ดูแล้วมาใส่ให้ดูว่า ใส่อะไรได้บ้างนะคะ ใส่ได้กี่แบบก็ตามนั้นเลยที่ดูในรูปนะคะ เดี๋ยวดึงกางเกงก่อน <laughs> นะคะ ก็ประมาณนี้นะทุกคน เห็นไหมคะ ประมาณนี้ใส่แล้ว คือดึงขึ้นมาอีกก็ได้ ประมาณนี้เห็นไหมคะ มันก็จะน่ารักแล้วก็ใส่ได้กับทุกชุด ใส่แบบนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะดึงออกมาถือแบบเก๋ๆก็ได้ ถือแบบนี้ก็ได้นะคะ มันก็จะ แล้วถ้าวางเนี่ยไม่มีปัญหาเลย มันไม่หล่นไม่ล้มนะคะ เนี่ยอย่างที่บอกว่าเวลาเรารูดซิปต้องรูดแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบนี้ แต่ว่าถ้าเป็นแบบ2อันอะมันจะได้ปุ๊บแบบนี้เลย เวลาปิดก็ปุ๊บแบบนี้เลย คือมันจะดีกว่านะคะ แต่อันนี้ก็โอเคใช้งานง่าย ใช้งานคล่องนะคะ ด้านหน้าก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะมาให้ดูว่า ในนี้จุอะไรได้บ้างนะคะ ของใช้ที่มาดาม ใช้ทุกวันมันจะจุได้มากแค่ไหนมาดูกันค่ะอ่ะนะคะ อันดับแรกเลยคือมาดามใส่ AirPods นะคะ ก็ใส่ลงไป ใส่ได้นะคะ แล้วก็อันดับที่2นี่เลยค่ะ อะไรล่ะ hand cream นะคะ อันดับที่ 3 ก็ใส่นี่เลยลิปสติกนะคะ ก็ยังใส่ได้อยู่เนาะ แต่ว่าเราไม่อยากยัดลงไป เอ้าลองดูใส่ลิปสติกอีกหนึ่งอันก็ได้อ่ะ นี่นะคะ อันนี้ใครๆก็มีเล็บร่อน <laughs> ติดทน ใส่ดู ใส่ได้ไหม ก็ใส่ได้นะ ก็ใส่ได้ค่ะ มันยังมีได้อยู่ดู <laughs> และจริงๆแล้วอ่ะ ปกติมาดามจะใช้ เขาเรียกอะไร hand cream แบบเป็นเจลนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ hand cream hand เจลทำความสะอาดมือค่ะ ก็ใส่ลงไปได้ด้วย นี่เห็นไหม แล้วก็รูดซิป ไม่ป่องค่ะ เห็นไหม ก็ยังใส่ได้ ด้านบนนี้คือว่างเลย เห็นไหมคะ ใส่ได้นะคะ แล้วก็ทีนี้เอามาฝั่งตรงนี้ ใส่อะไรได้บ้าง นี่นะคะ เป็นใส่แว่นเนาะ นี่ลองใส่ให้ดูก่อนว่าใส่ได้ไหม เอาหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ ก็เป็นสอง ใส่ได้ว่ะ <laughs> ใส่ได้วะ ใส่แว่นได้สองอันเลยทุกคนอะถ้าเราไม่อยากยัดอะไรก็แค่นี้นะคะ ช่องนี้อ่ะถือว่าใส่แว่น2อัน เพราะมันเป็นของที่เราใช้ตลอดนะคะ นี่แหละเห็นไหมเวลาปิดอ่ะ มันก็จะประมาณนี้ นะคะ ก็คือแว่น2แล้วนะ <laughs> แว่น2แล้วนะอ่ะมาช่องนี้ยังกว้างอยู่ไหม ก็ยังกว้างอยู่นะทุกคนอ่ะยังกว้างอยู่ เพราะฉะนั้นมาดามจะใช้อันนี้เป็นกระเป๋าเหรียญนะคะ ใส่เหรียญเนาะ ก็ใส่ไปเหลือเฟือ แล้วก็อันนี้ก็ใส่พวกบัตรนู่นนี่นั่นนะคะ เหลือเฟือค่ะ เหลือเฟือจริงๆเลย นะคะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็น เหมือนผ้าเย็นนะคะ ไว้เช็ดมืออะไรแบบนี้บางทีหานู่นหานี่ไม่ทันก็พกไปนะคะ แล้วก็ โรคหืดหอบก็ต้องพกยานะคะ ก็ อันนี้คือของที่มาดามใช้ทุกอย่างคืออ๋อลืมเอากุญแจมา แต่กุญแจก็คือใส่ได้นะคะ เอาลืม <laughs> ใส่โทรศัพท์ก็ยังได้ค่ะ เพราะว่ามันยังมีที่เหลือนะคะ มันยังมีที่เหลือ ใส่โทรศัพท์ก็ได้ ลืมโทรศัพท์ใช้อยู่ <laughs> โทรศัพท์ใช้อยู่ไงทุกคน อ่ะนี่ปิดแล้วก็นี่ค่ะ เก๋ๆเห็นไหมคะ ใครมีคอมเมนต์อะไรส่งมาพูดคุยกันได้นะคะ ถ้าใครชอบก็ส่งมาถามกันได้ บอกเลยว่า กุชชี่รุ่นนี้ราคายังจับต้องได้อยู่นะคะ ก็นั่นแหละ ก็เลยคิดว่ามันเหมาะกับมาดามมากเลยรุ่นนี้นะคะ ก็เลยเลือกเป็นรุ่นนี้มา ทีนี้เนี่ย เพราะที่ผ่านมาถ้าทุกคนเห็นในหลายๆวิดีโอที่มาดามพาไปข้างนอกหรืออะไร ส่วนใหญ่แล้วจะใช้อัลบ้าบีบีนะคะ คือได้มา ตั้งแต่ปีที่แล้วไหม ปีที่แล้วเนาะ ใช้มันทั้งปีเลยค่ะ ใช้มันทั้งปีไปไหนไปไหนมาดามก็ใช้แต่อันนั้นคือคุ้มมาก คุ้มมากถ้าใครไม่สนใจตัวนี้นะไปซื้อ Alba BB รุ่นนั้นคุ้มคุ้มเงินจริงๆ ใช้ได้ตลอด ไม่ต้องกลัวด้วยว่ามันจะขูดขีดขูดขีดอะไรนะคะ มีบ้างบางครั้งที่ก้นมันที่มันเป็นหนังผิวเรียบนะคะ ก็มีบ้างแอบเช็คเหมือนกันว่าเฮ้ยมันมีรอยหรือเปล่ายังไม่มีค่ะ แล้วก็รุ่นนั้นคือใช้ดีนะคะ แล้วก็นี่แหละมาต่อด้วยรุ่นนี้ก็หวังว่าจะใช้ดีเหมือนกันที่แน่ๆเมื่อวานสะพายไปเพื่อนชอบมาก <laughs> เพื่อนชอบมากเลยนะคะ บอกขอซื้อต่อได้ไหม <laughs> บอกว่าจะไปซื้อออนไลน์เอาแล้วกันนะ <laughs> แต่ว่าก็แพงกว่า 210 ปอนด์เนาะถ้าซื้อเป็นออนไลน์ เพราะว่านี้เราซื้อ duty free ไงคะทุกคนอ้าวนี่แหละสำหรับวันนี้ก็หากใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe ให้มาดามด้วยนะคะ ส่วนใครที่มีความเห็นอะไรใครใช้รุ่นไหนอยู่ก็เขียนมาพูดคุยกันได้นะคะ <laughs> สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย